คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทย คนคอหวยเด่นบนนะครับ คนคอหวยนะครับ เด่นบนนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม 3 ตัวนะครับ เกิดมาเพื่อรวยนะครับ 038 068 058 นะครับ 2 ตัวนะครับ 03 38 06 68 05 58 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนคอหวยเกิดมาเพื่อรวยนะครับ เด่นบนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ยังอยู่กับคนคอหวยนะครับ ท่านผู้ชมเด่นล่างนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ เอาไปรวยนะครับ เด่นล่างนะครับคนคอหวยนะครับให้มานะครับ 32 52 72 92 34 54 74 94 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนคอหวยเด่นล่างเอาไปรวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนำไปลุ้นกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ คนคอหวยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เอาไปรวยนะครับ ล่างนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ เด่น 2 วิ่ง 2 ลูด 2 นะครับ ล่างนะครับ ชอบ 2 งวดนี้จัดเลยนะครับ แอดมินก็ชอบ 2 งวดนี้นะครับ ล่างนะครับ นำไปลุ้นกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ @เบสพารวยนะครับ @เบสพารวยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ วิ่งนะครับให้หลัก 8 หลัก 0 นะครับ เด่น 8 วิ่ง 8 ลูด 8 สายวิ่งสายลูดชอบ 8 จัดเลยนะครับ ชอบ 0 จัดเลยนะครับ เด่น 0 วิ่ง 0 ลูด 0 นะครับ อัดหนักๆนะครับ 3 ตัวนะครับ 088 088 2 ตัวนะครับ 06 08 09 06 08 09 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @เบสพารวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 10 ล่างตัวเดียวนะครับ 10 ล่างตัวเดียวนะครับ รัชนกมีโชคนะครับ ให้มานะครับงวดนี้นะครับ ให้หลัก 1 มานะครับ ให้หลัก 1 มานะครับ 10 ล่างตัวเดียวนะครับ รัชนกมีโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์เต๋านะครับ อาจารย์เต๋านะครับ ข้อมูลบนนะครับงวดนี้ให้หลักศูนย์นะครับ ให้หลักศูนย์มานะครับ ชอบศูนย์งวดนี้จัดเลยนะครับ อาจารย์เต๋านะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ รวยๆเฮงๆ ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ